ทุกคนปลายหางมี SOKAMO ไหมตานี้เลย
โซกาโม่
ดูอีกครั้งเหมือนไหม
สุดยอด
อยู่ชั้นอะไรครับ
ม.1/8 ครับ
ชื่ออะไรบ้าง
ตาตา
ตั้มครับ
คิวครับ แก้วครับ
นาวินครับ
เยโลครับ
6 คนที่เป็นเพื่อนสนิทกันหมดเลยใช่ไหมน่ารักมากเลยอะรอทำคอนเทนต์อยู่อะทำไมเราอยากทำคอนเทนต์กับ SOKAMO
อยากเรียนรู้การเข้าสังคมครับ
อยากให้เขารู้ว่าเข็มขัดดีมีคุณภาพใส่ง่ายใส่สบายครับ
อยากให้ทุกคนลองใช้เข็มขัด SOKAMO ครับโคตรเท่ระเบิดแต่เท่เสร็จสบายครับ
อยากโฆษณาให้ SOKAMO ครับ เข็มขัดคุณภาพครับ ใส่เข็มขัดแล้วคนจะมองครับ
อยากรู้ครับว่าแบรนด์เขาดีไหมครับ
เห็นเพื่อนใส่ SOKAMO ตกใจกันเลย รู้ตัวไหมเนี่ยว่าเราใส่
ไม่รู้ครับ
ซื้อนานหรือยัง
เพิ่งซื้อตอนเปิดเทอมครับ
ใส่แล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
ใส่สบาย ใส่ง่าย ถอดง่าย
วันนี้ได้เจอ SOKAMO ตัวจริง โรงงานผลิตที่น้องใส่เส้นนี้เลย รู้สึกยังไงบ้างอะ
ดีใจที่ได้ใส่ครับ
เราเห็นเพื่อนๆใส่คิดว่ายังไงดี
สวยเท่ดีครับ อยากลองใส่ครับ
อยากลองใส่
งั้นให้เข็มขัดใหม่ทุกคนเลย
SOKAMO จะสลักหัวเข็มขัด แก๊งม.1/8 เป็นเข็มขัดคนละเส้นเลย SOKAMO จะมีไซส์ความยาวชัดเจนเลย น้องดูของน้องสิ ไม่มีเขียนเลย เอวเท่าไหร่นี่คือความแตกต่างของความใส่ใจแบรนด์ SOKAMO มีอะไรฝากกับ SOKAMO ไหม
โชคดีที่ได้มาเจอ SOKAMO ครับ ให้ SOKAMO ร่ำรวย ขายของดี มีคนมาซื้อเยอะๆครับ
ปากหวานมาก
ดีมากที่จะได้เข็มขัด SOKAMO แบรนด์ที่โคตรดี ผมอยากลองใส่ครับ อยากให้ทุกคนรู้ว่าแบรนด์นี้ดีที่สุดครับ
ที่ได้สัมภาษณ์กับ SOKAMO ดีใจที่ได้ใส่แบรนด์ SOKAMO ครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เท่
รู้สึกที่จะได้ใส่เข็มขัดดีๆแบบนี้ครับ
รู้สึกดีจะได้ใส่เข็มขัดที่มีคุณภาพแบบนี้ครับ
ยอดเยี่ยมมาก SOKAMO จะมาอีกครั้ง เอาเข็มขัดใหม่และหัวเข็มขัดสลักแก๊งของน้องๆ พร้อมชื่อของน้องๆทุกคน
ขอบคุณครับ SOKAMO
ขอบคุณค่ะ